ดูกองเชียร์ปอมๆของเราสวยสุดๆทุกคน คนนี้สวยที่สุดครับ เราอยู่ที่ เห็นไหมครับนี่สวยสุดๆอ๋อเบอร์ น้องรุธ ดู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 เขาดูเขาเป็นยังไงครับนี่ดูดู <laughs> นี่มาจากกรุงเทพเลยนะเนี่ยถ้าไม่รักจริงนี่ไม่มานะโอ้โหน่ารักมากคู่นี้
นี่ครับ สองคนนี้ครับเขาชวนพี่ลูกเสือมาครับเนี่ยครับ
ครับ
คุณประกอบกับคุณพันทิพย์ครับ แล้วเดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ลูกเสือมาเล่าให้ฟังครับกินไข่อยู่ครับ
ครับ
ครับ มา วิดีโอด้วยนี่นะครับมาจัดเต็ม
คุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณยายครับ
เอานี่นี่เอาให้ถึงนะต้องถึงนะครับ
มาทางนี้
เอาถึงนะครับ
แปดปีสี่เดือนโอ้โหดูดิแกแข็งแรงมาก
กิโลเมตรประเภทบุคคลชายหญิงของเรานะคะก็รออยู่ที่บริเวณจุดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ขอส่ง
อยู่กับพี่ดาราครับ พี่ดาราของเราครับ
ไปแล้ว
โอ้โห ปล่อยตัว กันไปแล้วนะครับ อากาศดีนะครับที่เมืองอุบล นักวิ่งเยอะมากครับ นักวิ่งเยอะสุดๆ สะพานอะไรลูกตรงนี้เรียกสะพานอะไร คลองอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อะไรเนี่ย เออขามเอ้ยมูลยังไม่ถึง อ่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับสวย อากาศดีมากที่เมืองอุบลนี่นะครับ ครับ อาจารย์ขอทั้งขันเลยครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาเลย
ร้องเพลงเชียร์หนูค่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการ
หัวใจเออเออ
ลงเรียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
เออ
รักษา
เออ
แล้ววันที่แม่ เห็นหน้า
เย่เย่เออเออ
ให้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกมือดู
เยี่ยมมากเย้ โอ้หนุ่มๆทั้งนั้น สวยครับ นี่ วิ่งขึ้นสะพาน โอ้โหนักวิ่ง นู่นเยอะเลยนะครับทำเลยนะครับ ไม่มาวิ่งก็ไม่รู้ อากาศดีมาก มีพี่ มี pacer เป็น พี่ทหารนะครับ อยู่ข้างหน้าเราโอ้โห มาเกือบกองร้อยนะครับ วันนี้
ตอนเช้าๆนี่คิดยังไงครับแดดแรงๆกับแก๊สโซฮอล์ครับ
<laughs> วันนี้พี่สุภาพวิ่งกับพี่ทหาร แต่แอบเดินนะครับ
ครับ รูปไม่หล่อครับแต่ก็ไม่น่ารักถ้าอยากรู้จักก็ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เก้า สาม เก้า ห้า แปดครับ
เย้ อารมณ์ดีเอาเธอวิ่งเกินครับ ขึ้นสะพานเกรียง นะครับ แล้วก็เห็น แม่น้ำมูล สวยมากครับ นี่สะพานแรกนะครับ ก็อยู่ที่ สี่กิโลครึ่งครับ <laughs> อยู่กับพี่ทหารข้างหลังครับ
ไปยืนนู้นเลย มุมนู้นเลยระวังรถเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย
เออ
ตรงนี้แหละตรงเส้นเหลือง
ตรงกลางนะลูกตรงกลาง
ใช่ระวังรถเลี้ยวซ้าย
คอยคอยอยู่คอยกัน
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เจอแม่โอละ
ค่ะ นี่ซ้อมสี่
ยืนกลางถนนเลยลูก
ยืนตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ห้ากิโล ผ่านไป นะครับ
โอ้นี่เขาซ้อมมาแค่ห้าโลนะคะ
เอาวิ่งให้เกินลูกกำแพงอยู่ข้างหน้าชนเข้าไป
ค่ะ ใช่ไปเลย
<laughs> ไปนะครับ ขอบคุณครับ น่ารักครับ หกโมงครึ่งได้ครับก็ยัง คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับบนถนน นี่คือ จังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็นที่ที่น่าวิ่งมากอากาศดีมากครับพระอาจารย์แบบ ขออีกทีครับอาจารย์ขออีกทีครับ โอ้โหนี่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 ทุกคนดูครับปีหน้าต้องมานะที่อุบลเนี่ยน่ารักมากเลยครับดูดิพระอาจารย์มาให้กำลังใจ ต้องทนใช่ไหมครับอึดใช่ไหมครับ
โชคดีกับอีกข้างๆอีกข้าง
โอ้โอ้โอ้ มาน่ารักจริงกลุ่มนี้โอ้ สวยทุกคนเลย สะพานที่สองครับ สวยจริงๆแม่น้ำมูลครับ ก็เหลืออีกกิโลกิโลกิโลเดียวก็ถึงแล้วลิ้นเลื่อนพันหมด อากาศดีมากครับ สนุกครับวิ่งวันนี้สนุกมากๆครับ ว่ามือว่ามือช่องสีเขียวนะครับ พี่ลูกเสือสู้
เอา step หนึ่ง step หนึ่งพร้อม
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่
เออ
หกเจ็ดแปดเตะขา
เออ
เออ
เออหมดเหรอนักวิ่งยังไม่หมดเลย
เออ
เออเออเออ
เออมาแล้วเอา
เออ
ให้น้ำให้น้ำขึ้นมาน้ำ
เออ เออเออ เออเออ เออ
หญิงนำเลยนะหญิงนำเลยนะทุกคนดูอยู่
ไม่ได้มา เข้าเส้นก่อนไปเข้าเส้นก่อน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เออ เต้นกันเต้นกัน หมดหมด มา
ค่ะสำหรับตอนนี้ต้องขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะว่าผู้ชนะนะคะขอเรียนเชิญ
วิ่งเข้าเส้นวิ่งเข้าเส้นแล้ว
และส่งของรางวัลที่เดี๋ยว
วิ่งไปเอาเหรียญไปเอาเหรียญ
เราจะได้ดำเนินการมอบของ
สู้ไม่สู้ สู้สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เออ ยายสู้สู้
อ่าถ่ายรูปเย้ตบมือกองเชียร์ เห็นไหมครับคนใส่ใจสุขภาพนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ไม่ใช่อุปสรรค